อันนี้จะเรียกได้ว่าเป็น combo ก็ได้ครับก็คือการวางปลาหมึก2ตัว ไปที่ขวาใส่ครับปาที่ซ้าย ร้านเติมเกม Richman Shop เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการ 24 ชั่วโมงครับ เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บวันนี้รับเลย Richman Coin เป็นคูปองส่วนลด แถมยังผ่อนนานได้สูงสุดถึง 10 เดือน และยังเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมาย ชำระเงินได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE แอดเติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ richmanshop.com เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเกม Marvel Rivals อีกแล้วเดิมวันนี้นะครับ ก็จะมาอยู่กับตัวละคร Namor นะครับ หรือว่า Namor นั่นเอง ก็เป็นตัวละครระดับความยาก 2 ดาวนะครับในตำแหน่ง Duelist นะครับ ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับการกันล้วงได้ดีมากๆครับในเรื่องของการสร้างป้อมนะครับ แล้วก็ damage ที่ทำได้ระยะไกลถึงกลางเลย ก็ถือว่าโหดมากๆครับ ตัวละครนี้เนี่ยครับจะเป็นการโจมตีในรูปแบบของ projectile นะครับ การปาหอกนะครับเราจำเป็นต้องปาให้มันเหนือหัวหน่อยนะครับ ถ้าแบบว่าเราปาแบบตรงเล็งกับข้างหน้าอย่างเงี้ยมันจะไม่โดนครับต้องแบบปานะครับให้มันย้อยลงหัวนะครับ ก็เน้นไปที่การปาให้มันย้อยนั่นเอง มันก็จะมีความยากในการการนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนกับตัวอื่นครับ ก็เนี่ยปาให้มันแบบลงหัวอย่างเงี้ยครับ เรื่องของ damage ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับปาเศษ275เนี่ย2ทีก็ตายเลย แต่ว่าถ้าเกิดปาโดนตัวเนี่ยผมว่า damage เนี่ยมันยังช้าอยู่นะครับเนี่ยปาโดนตัว 4 นัดนะครับ แล้วถ้าเกิดเขาฮิวกันอยู่เนี่ยก็น่าจะฮิวทันด้วย ต่อมาครับจะเป็น skill หลักของ Namor และที่เป็นไฮไลท์ของมันก็คือตัว E นะครับ ตัว E เนี่ยจะเป็นการเรียกตัวปลาหมึกออกมานะครับ ก็เนี่ยมันจะคอยโจมตีศัตรูนะครับเป็นรูปแบบของป้อมปืนนั่นเอง โดยมันจะล็อกตัวให้อัตโนมัติเลยนะครับ เนี่ยมันจะตีตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับแบบนี้ มันจะอยู่แป๊บๆหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับไป ก็จะโจมตีไปนะครับดีที่อยากให้ damage แรงๆนะครับ เราก็สามารถวางได้ 2 ตัวเลยเนี่ยครับ มันจะมีตรงซ้ายนะครับที่บอกว่าเราวางทั้งหมด2ตัว เนี่ยมันก็จะคอยโจมตีศัตรูใกล้ๆเราให้นะครับ ทีนี้นะครับเราสามารถ enchant ตัวของปลาหมึกได้ด้วยครับผมวางปลาหมึกลงมา 2 ตัว มันก็โจมตีเท่านี้นะครับ ผมปาใส่หัวปุ๊บนะครับ ตัวปลาหมึกของผมจะเข้าสู่สถานะพิเศษนะครับ มันจะทำให้การโจมตีเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยมันก็จะทำให้ damage เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากการปาให้ติด headshot นะครับ เราก็ยังสามารถใช้เป็นตัวคลิกขวาได้นะครับ คลิกขวาเนี่ยจะเป็นการปาหอกนะครับที่ทำ damage splash ได้นี่ เนี่ยมันจะไม่ติด headshot นะครับตัวคลิกขวา แต่ว่าปาใส่พื้นเนี่ยก็จะโดนมัน splash เหมือนกันนะครับ ผมวางปลาหมึกไป 2 ตัว ผมโจมตีไปปลาหมึกมันก็ไปโจมตีตัวของเวนอมเลย แล้วก็จะติดสถานะด้วย damage เนี่ยถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะครับ ตัวปลาหมึกเนี่ยครับมันจะมีเรื่องของการบังคับด้วยก็คือเราเนี่ยวางไว้ใช่ไหมครับ มันจะตีตัวที่ใกล้ที่สุดตีตัวนี้อยู่นะครับ ผมอยากให้มันไปตีตัวนู้น นะครับ มันจะเปลี่ยนเป้าไปตีตัวนู้นนะครับ ถ้าเราปาใส่ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน ออกนอกระยะไปแล้วเนี่ย หรือว่ามีสิ่งกีดขวางบังเนี่ย มันก็จะกลับมาตีตัวที่ใกล้ที่สุดเหมือนเดิมก่อนนะครับ ถ้าเอาเห็นชัดๆเนี่ยก็ตรงนี้ก็ได้ ตีตัวนี้ผมอยากให้มันตีตัวนู้น มันก็จะหันไปตีตัวนู้นนะครับ พอตัวนู้นตายเนี่ยมันก็จะกลับมาตีตัวใหม่ครับที่อยู่ใกล้ที่สุดเหมือนเดิม ประมาณนี้ครับในการวางปลาหมึกเนี่ยผมแนะนำว่าวางบนกำแพงเนี่ยจะค่อนข้างเห็นผลนะเพราะว่าอ่ะยิ่งเราวางสูงเนี่ยตัวที่ตีได้เนี่ยถ้าเป็นตัวตีใกล้เนี่ยก็คือหมดสิทธิ์เลยครับก็ต้องเป็นพวกตัวที่ใช้ aim อะไรเงี้ยครับก็อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้ฝั่งโน้นนะครับถ้าเกิดมีตัวแบบอย่าง Iron Fist นะครับตัว Spider-Man อะไรเงี้ยมันก็จะยากในการเคลียร์มาก Black Panther อย่างเงี้ยครับก็จะต้องมาให้คนอื่นคอยเคลียร์ป้อมให้นะครับในการเข้ามาล้วงวิธีการวางป้อมเนี่ยมันจะมีplaystyle ประมาณ 2 อย่างด้วยกันก็คือ play แบบเล่น safe กับเพื่อนครับก็คือในกรณีที่ support นะครับเราโดนล้วงหนักมากๆครับแบบโอ้โดนล้วงตลอดเลยนะครับเราหยิบ Namor ตัวนี้มายืนกับเพื่อนนะครับแบบคอยกันหลังให้นะครับมายืนข้าง support ไปเลยแบบถ้าเกิดใครเข้ามานะครับก็คอยกันให้คอยเติม damage ให้อย่างเงี้ยครับก็จะทำให้เพื่อนเนี่ยมีโอกาสรอดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยก็จะปิดตัวล้วงที่เข้ามาได้เลย อีก playstyle นะครับก็คือการเข้าไปคุมในพื้นที่สำคัญอะไรเงี้ยแบบเรายึดพื้นที่ high ground นะครับแบบที่เป็นแบบมุมโค้งหรืออะไรเงี้ยเราแบบได้เซตตัวปลาหมึกไว้นะครับแล้วก็แบบคอยต่อลงไปครับทำให้ศัตรูเนี่ยครับเขาสามารถบุกเข้ามา site ยากนะครับหรือว่าทำให้เราเนี่ยสามารถเคลียร์พื้นที่บางพื้นที่ได้ง่าย ๆ เลย ก็แล้วแต่playstyle ครับแล้วแต่ด้วยว่าเราจะเอาไปเล่นยังไงเรื่องของ damage เนี่ยถ้าเอาไว้ poke เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแรงเลย แล้วทีนี้เนี่ยเรื่องของปลาหมึกเนี่ยครับพอเราปาไปเนี่ยมันปาได้ 2 ตัวนะครับ cooldown มันก็จะติด 11 วินะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมปาคลิกซ้ายใส่เนี่ยเห็นไหมครับว่า cooldown มันค่อยๆไหลลงมาครับก็คือตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้คลิกซ้ายนะครับในการรีตัวของ cooldown ได้ด้วยก็ 10 9 7นะครับเหลือ 4 แล้วเหลือ 2 ครับก็นะครับพยายามปาให้โดนนะครับเรื่อยๆเราจะได้ cooldown คืนมาค่อนข้างเร็วเลยนะครับถ้าให้ดูจากวงเนี่ยก็คือผมปาปุ๊บผมกลับมา 2 ตัวเหมือนเดิมแล้ว อันนี้จะเรียกได้ว่าเป็น combo ก็ได้ครับก็คือการวางปลาหมึก2ตัว ไปที่ขวาใส่ครับปาที่ซ้าย มันก็จะเป็นการ burst นั่นเอง ก็เดี๋ยวลองแบบไม่ปาคลิกซ้ายเติมครับ เนี่ยครับมันเกือบตายเลยที่เห็นเมื่อกี้ ก็ถือว่าแรงมากๆครับ skill ต่อมาครับก็จะเป็น skill ตัว shift นั่นเองก็จะเป็นการป้องกันตัวเองนะครับแล้วก็บินขึ้นไปข้างบนโดยที่มันจะกันเรื่องของ damage ได้หลายอย่างเลยครับเอาไว้กัน ulti Tank ก็ได้ครับแบบ ulti Magneto ที่ชอบปาเนี่ยอันนี้ก็เอาไว้ยืนกันก็ได้แต่ยากหน่อยกัน ulti ได้หลายอย่างเลยนะครับตัวนี้แต่ก็มีเวลาที่ค่อนข้างนานเหมือนกันครับ cooldown เนี่ยเมื่อกี้เหมือนจะ15เลยไหม15วินะครับก็เป็น cooldown ที่ค่อนข้างสูงเลยเอาไว้ save ตัวเองนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเอาไปขึ้น high ground เนี่ยบางจังหวะเนี่ยอาจจะได้นะแบบขึ้นไปเซตตัวของปลาหมึกนะครับแต่ว่าถ้าแบบหน้า fight หรืออะไรเงี้ยเลยอาจจะยากนะครับเพราะว่า cooldown เนี่ยมันนานทีนี้เนี่ยพอเรา shift ขึ้นไปนะครับเราก็มีเวลาจำกัดอยู่ข้างบนครับพอเราลงมาเนี่ยเราสามารถกด spacebar ค้างได้ครับมันจะเป็นการค่อยๆล่อนครับทำให้เราเนี่ยสามารถบินยิงได้ครับ แต่ก็ได้นิดเดียวครับส่วนใหญ่นะครับก็จะแบบว่าถ้าเล่นการเนี่ยก็บินขึ้นไปนะครับเซตข้างบนปึ๊บเซตปลาหมึกเซตปลาหมึกไว้ครับแล้วก็ ลงมายิงครับ มันจะทำให้ปลาหมึกเนี่ยอยู่ในมุมที่ค่อนข้างสูงเลย ต่อมาครับก็จะเป็น ultimate นั่นเอง ก็คือตัวของ ulti จะทำการเรียกตัวปลาวาฬลงมาครับ มากระแทกใส่ศัตรูโดยที่ปลาวาฬตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูนะครับที่มี skill mobility ครับแบบไซล็อกจะ dash หรือว่าตัวอะไรที่แบบจะ dash ออกเนี่ยคือจะใช้ skill นั้นไม่ได้นะครับจะเป็นต้องเดินออกอย่างเดียว แล้วตัวกลางวงนะครับจะทำให้ damage แรงขึ้นด้วย ก็คือมันจะมี 2 วงใช่ไหมวงแรกเนี่ยวงข้างในนะครับจะ 500 วงรอบเนี่ยจะเป็น 200 นะครับก็คือใส่แท้งเนี่ยก็คือเกือบตายเลย นะครับเวนอมมันเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างตัวนี้เลือด 300 กว่านะครับ ก็โดนทีเดียวตายเหมือนกันเพราะว่ามัน burst 500 เลย หรือว่าถ้าโดนแบบขอบๆวงอ่ะ200อย่างเงี้ยก็ ยังเนี่ยครับเราก็เอาตัวปลาหมึกมาช่วยทำ damage ต่อ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น team up ของ Namor นั่นเอง team up เนี่ยครับจะเป็นการคู่กับลูน่าสโนนะครับลูน่าสโนเนี่ยจะเป็น hate comp นะครับโดยที่เราเนี่ยจะสามารถเรียกปลาหมึกที่เป็นน้ำแข็งมาได้ครับปลาหมึกน้ำแข็งนะครับจะทำหน้าที่เหมือนกับปลาหมึกหลักเลย แต่ว่ามันจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ slow ด้วยนะครับ ก็คือมันเนี่ยจะเดินหนืดมากๆครับ เคยไปโดนมาแล้วในเกมก็คือเดินแทบไม่ออกเลย แต่ว่ามันจะนับรวมกันนะครับเนี่ยผม 1 ตัว 2 ตัว ก็คือวางได้แค่ 2 ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดผมวางอีกตัวหนึ่ง ตัวน้ำแข็งผมก็จะหายไปแล้วนะครับ ก็วางได้ 2 ตัวเหมือนเดิม ก็ถือว่า damage เนี่ยแรงมากๆเลยครับสำหรับตัวละครนี้ปิดแท้งได้ก็โอเคนะครับ แต่ว่ามันจะยากหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเราโดนแท้งที่แบบว่าเข้ามาดันหน้ามากๆเนี่ย เราก็ใช้ได้ไม่กี่ทางครับ ก็คือถ้าปาโดนหัวเนี่ยก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดมันแนบ แนบแบบชิดมากๆนะครับ การเล็งหัวเนี่ยก็จะยากขึ้นนะแบบแต่มันแนบเนี้ย เนี่ยมันเล็งหัวเนี่ยกล้องหันหน้าแปลกมากครับ แล้วก็ปาแล้วก็ใช้เป็นตัว V นะครับในการฟันนั่นเองปาฟันปาฟันอะไรอย่างนี้ได้ครับ แล้วเราก็ค่อยๆถอยออกมานะครับ ประมาณนี้เดินถอยออกมาก็ได้ครับแบบ อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ค่อยกดมาประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู gameplay ตัว Namor กันนะครับ อันนี้ผมก็ได้ไปเล่นมานะครับ เดี๋ยวเอา replay มาให้ดูกัน ก็ด่านนี้ครับเป็นด่านบกนะ ผมก็จะ อ่ะเดินไปพร้อมกับเพื่อนกันเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเซตนะครับตัวปลาหมึกเนี่ย ผมจะชอบเซตไว้ตรงบริเวณกำแพงครับอย่างที่บอกไป คือในบางจังหวะ fight เนี่ยครับเราสามารถเซตไว้แบบตรงพื้นได้เลย เพื่อให้แบบว่าตัวปลาหมึกนะครับมันมาช่วยปิดให้เร็วๆ อันนี้ก็เนี่ยมันแก้สไปเดอร์แมนได้ดีมากๆเลย ผมยังไม่ได้เจอสไปเดอร์แมนเลยด้วยซ้ำนะครับ เจอแค่ด้านหน้าเมื่อกี้ ก็ผมจะมาไล่ตัว support ครับ ตัว sup เขาตายไปหนึ่งนะครับ อ่ะเราก็มากดเลย นะครับ ก็DPS ตัวเดียวเปล่านะครับ มันจะสู้ค่อนข้างง่ายมากเลย เพราะว่า damage เนี่ยเราค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าใกล้ๆเนี่ยจะมีใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว V คือเราจะตีแล้วก็ตัว V นั่นเอง ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เติม damage นิดหน่อยครับในระยะไกลนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เซตเป็นตรงมุมกำแพงไว้ครับ มุมที่เขาแบบจะไม่ค่อยตีนะครับ เราก็เอาตัวนี้ไว้บนรถก็ได้เพราะรถมันขยับตลอดนะครับ แต่ว่าตรงรถเนี่ยอาจจะเสี่ยงโดนตีหน่อยนะครับ พอเราจะตายนะครับเราก็กด shift ขึ้นมานะครับ เนี่ย คือถ้าเขาไม่ได้ไปตีนะครับ มันปิดได้ง่ายมากๆเลยสำหรับตัวของปลาหมึกนะครับ อันนี้มันก็เซตไว้นะครับ ตรงนั้น นะครับ เราต้องตีตัว trap นี้ให้เพื่อนนะครับ เพราะว่าเราระยะไกลอยู่ ก็อันนี้เหมือนเขาพังเองนะครับ เนี่ยมันจะพยายามชอบวางไว้บนเพดานนะครับ เพื่อให้เขาหันไปตีนะครับ เนี่ยก็วางบนเพดานไว้นะครับ มันจะตีได้ รอบเลยโอเคครับจังหวะนี้ผมก็จะ shift ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ พอเรา shift ขึ้นมาเนี่ยผมก็จะแปะไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆล่อนลงมา คือการล่อนลงมาเนี่ยมันทำให้เราสามารถได้แปะบนที่สูงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็น position อย่างอื่นนะครับ อันนี้ปลาหมึกผมหายหมดแล้ว ก็นะครับ ถ้า fight ใกล้ๆเนี่ยผมก็จะนี่เลยวางปลาหมึกยัดใส่เลยนะครับ ให้มันตีใกล้ๆไปเลย อันนี้ผมก็จะมาเล่นตรงด้านข้างนะครับ ก็วางไว้เลยนะครับ เป็นป้อม เนี่ย นะครับ ถ้าเจอตัวเจฟเนี่ยเราวิ่งยัดเลยครับ ตัวเจฟเนี่ยมันหัวใหญ่นะครับ มัน headshot ง่าย ก็จะไปเคลียร์ support เขาก่อนครับ เนี่ย อันนี้ผมกะระยะผิดนะครับ นะครับ เราระยะค่อนข้างไกลเลยเนี่ยผมก็จะพยายามวาง ไว้นะครับ มุมสูงๆ นี่ครับปลาหมึกเราได้ตีนะครับ เนี่ยพอเราปาใส่ตัวไหนเนี่ยปลาหมึกเราก็จะเล็งตัวนั้นนะครับ โอ้ ยังรอดแฮะ นะครับกู๊ดก็โดนเราตีไป ในปลาหมึกเราติดเลทแล้วนะครับ เหลือแต่ sup เขาแล้วตอนนี้อ๋อมีแท้งเวนอมมานะครับ ใกล้ๆเนี่ยมันก็จะปานะครับ แล้วก็นี่ก็อยู่กับที่ครับ headshot ได้ เกมนี้มันจะไก่ headshot แปลกๆหน่อยนะครับ ก็มันเป็น third person หัวไหล่ขวานะครับ ปาไม่โดนเยอะเลย ครับผมจะบินขึ้นมาครับ แล้วก็ไล่ติดลงมาครับ มันจะเชียร์ได้ค่อนข้างง่ายกว่านะครับ เพราะเราจะได้เห็นด้วยว่าตรงนี้โดนกี่คนครับแบบจากมุมบน อันนี้ก็จะเป็นด่าน cap point นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าด่าน cap point เนี่ยมันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คล้ายๆกันครับ อย่าง cap point เนี่ยผมก็จะพยายาม เซตกระจายไว้ก่อนนะครับ เพราะเรายังไม่รู้ว่าเขาเล่นตัวอะไรบ้าง เผื่อมีตัวมา flank หลังด้วย นี่ครับ ก็ปิดไปได้เลย ผมยังไม่เจอเขาเลย นะครับ ตรงบริเวณนี้เนี่ยผมจะเซตด้านบนไว้นะครับ เพราะมันเป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่เลย ก็นะครับ วางเซตด้านบนไว้ นะครับ ผมก็จะข้ามเข้ามาดูนะครับ เราก็โยนยัดไปเลยก็ได้ มีสตาร์ลอดครับรอดไปฝั่งนู้นผมก็จะ เอาไซส์ไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องไปไล่มาก นะครับ ก็ใกล้ๆเนี่ยเรากดตัว V ปิดเอา ครับสไปเดอร์แมนเนี่ยเราเคลียร์ง่ายมากครับ เมื่อกี้เขาค่อนข้างช้านะสไปเดอร์แมน คราวนี้ก็ต้องมา cap point คืนนะครับ ผมก็จะขึ้นมานะครับแล้วก็วางไว้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีลูน่าคอยไอ้นี่ให้นะครับเป็นปลาหมึกน้ำแข็งก็จะเป็นปลาหมึกธรรมดา นะครับ เราก็ใช้คลิกขวาครับในการปานะครับปลาหมึกก็จะติด berserk นั่นเอง ใกล้ๆก็จะตัววีเหมือนเดิม มันน้องค่อนข้าง low นะครับตายแล้ว โอเคครับมันจะมีหลังเข้านะครับเนี่ยปลาหมึกมันจะคอยเป็นป้อมคอย detect ให้นะครับแบบ ถ้าเราแบบเคลียร์ยังไม่ทั่วเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับทอยอยู่ตรงนี้พอดีผมก็ได้ตีฟรีนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นด่าน Convergence นะครับเดี๋ยวเราดูอันนี้เป็นด่านท้ายของผมแล้วกันก็ด่าน Convergence เนี่ยเราต้อง cap point ก่อนนะผมเลยจะอันนี้ผมเห็นไม่มีใครอยู่ข้างบนนะครับก็เลยขึ้นไปเพื่อจะเซตข้างบนนั่นเอง นะครับ โอ้เนี่ย ตัวปลาหมึกติด berserk ปุ๊บไอรอนแมนตายเลยนะครับ เนี่ยสไปเดอร์แมนผมยังไม่เจอเลยปลาหมึกมัน detect ให้นะครับก็ อาจจะ low นิดนึงครับเลยโดนเมื่อกี้ตายไปเลยเราก็เหลือจะแทงแล้วครับผมก็จะเอาปลาหมึกมายัดข้างหน้าเลย นะครับ ก็ cap site ไว้ก่อนนะผมจะโซนตรง site ตรงนี้ไว้นะครับเพื่อเขายังดันเข้ามาลึกนะครับ ตรงมุมเนี่ยนะสไปเดอร์แมนเข้ามาเนี่ยครับเนี่ยผมตี headshot เข้าไปทีหนึ่งครับแล้วปลาหมึกก็ปิดให้แป๊บเดียวครับ นะผมก็จะมาเซตตรงบริเวณด้านบนไว้นะครับ ก็จะตีได้เยอะเลย นะครับผมได้สไปเดอร์แมนมาด้วยนะครับยังไม่เจอสไปเดอร์แมนเลยเดี๋ยวเราไปดูมุมมองสไปเดอร์แมนกัน เนี่ยคือผมรู้สึกว่าแบบพอมันมี Namor สไปเดอร์แมนเนี่ยเขาจะไปตีคนอื่นยากมากครับเพราะป้อมเนี่ยถ้ามันคอยยิงให้เนี่ย คือแบบมันโดนเรื่อยๆครับแป๊บเดียวก็ตายเลยครับเนี่ย เขาโดน2ตัวนั้นลุมยิงไปนะครับเมื่อกี้ ครับเหลือไอรอนแมนครับเราก็ตีไปเลย ทำวางยัดได้เลยครับ ให้มันช่วยตีเรานะครับ นี่สไปเดอร์แมนมานะครับก็ กด shift กับไม่รอดนะเมื่อกี้ผมก็วางปลาหมึกไว้ครับเดี๋ยวมันก็โดนครับเนี่ย นะครับถ้าปลาหมึกไม่ตายนะครับมันก็ยิงให้เราเลย ไอรอนแมนเผลอพุ่งเข้ามานะครับ เขาจะเข้ามาปิดผมแหละเมื่อกี้ นะครับบ้านได้พอดีเพราะว่าเรา capture point ไปแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay ของ Top Board กันดีกว่า อันนี้ก็เป็นอันดับที่ 13 นะครับเอาในซีซั่นนี้เหมือนว่าจะเล่น Namor ค่อนข้างเยอะเลย 4 ชั่วโมงครับ ทั้ง Competitive ก็กดแต่ Namor เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเลือกสตาร์เลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า โอเคนะครับ ก็จะเป็นด่าน Capture Point ของ Yggdrasil นั่นเอง ก็เหมือนว่าจะ ใช้ portal นะครับ โอเคครับมาตรงแท่นบัลลังก์เลย ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ high ground ครับถ้าเกิดยึดได้เนี่ยตรง site เนี่ยจะเล่นได้ค่อนข้างง่ายเลย แต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันถ้าเกิดยึดไม่ได้นะครับ มันจะเสียเวลามากๆเพราะศัตรูเนี่ยจะไปเก็บ site ได้ง่ายนะครับ ก็นะครับเหมือนจะฟรีนะครับตรงมุมนี้ นะครับ มันโซนพื้นที่ไว้แล้วให้เพื่อนไป cap นะครับ ก็จะเล่นอ้อมนั่นเอง ฝั่งนู้นมีเป็นฮอกอายนะครับ ที่เป็นตัวใช้พื้นที่นะครับ เขาก็มาไล่โลกิลงไปนะครับ ตัวปลาหมึกเนี่ยยังฟรีอยู่เลยนะครับเนี่ย ก็ได้ยิงเรื่อยๆเลย นะครับ คือถ้าจะ fight เนี่ยคือเราปาปลาหมึกใส่เขาเลยแล้วก็กดที่ขวาใส่นะครับ ตามให้ปลาหมึกมัน เข้า berserk mode แล้วตีตัวนั้นไป คือถ้าเราแม่นเนี่ยครับมันก็จะได้เปรียบมากๆเลยสำหรับตัวของ Namor นะครับ ก็เป็นจำพวกเดียวกับพวกฮอกอายกับเฮล่าเลยครับ เพราะว่า damage ที่ช็อตที่ทำได้เนี่ยโอ้ ได้ sup ไป2เลยนะครับ ตรงนี้เราก็ได้ DPS เข้าไป1โอเคครับล่อนขึ้นมาฆ่าไฟโอบิก โอเคครับเหมือนว่าจะเก็บได้ไปหมดเลย เหลือแต่ตัว Cloak and Dagger นะครับ ตอนนี้ครับมาไล่ต่อเลย เนี่ยใกล้ๆก็นะครับฟันเอานะครับ ก็ได้ ulti แล้วถือว่าเร็วมากๆเลย เพิ่งใช้ pick fight ไปรอบนึงนะครับ ก็เซตไว้ข้างๆนะครับ เขาจะไม่เห็นโอเคโลกิหลุดมานะครับ ฮอกอายค่อนข้างฟรีฮอกอายยังไม่รู้ตัวเลย แล้วก็เจอ ulti ตัว คือถ้ามันลงกลางหัวเนี่ยมันจะ burst ตายได้เลยเนี่ยครับ ประมาณนี้เกือบนี่เกือบไม่โดนนะไม่โดนขอบๆอยู่ ก็ได้ site แรกไป นะผมอยากให้ดูมาเป็น fight นี้นะครับ ก็จะเป็นอีก fight หนึ่งของด่านบุกนั่นเอง ก็ตรงนี้นะครับ เราก็จะปายัดไปได้เลย นะครับเขาเอาตัวเองนะครับ เข้ามาบล็อกตรงนี้ได้นะครับ คือตัว ulti เนี่ยมันโดนบล็อกได้ด้วยตัวชิปนะครับ พวก ulti ใหญ่ๆเงี้ย ulti แล้วแมนเนี่ยก็บล็อกได้เหมือนกัน ก็เลยครับ ใช้ตัวชิปมา save เพื่อนได้ถือว่าค่อนข้างดีมากเลยจังหวะนี้ ก็นะครับ เจอตัวเฮล่านะครับ ก็ ใช้ตัวปลาหมึกนะครับ ให้ช่วยในการตีนั่นเอง ก็จะทำให้เขาร่วงลงมาเร็วได้มากๆ เห็นได้ว่าเน้นการใช้ตัวของ aim เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าการจะทำให้ปลาหมึกเนี่ยมันตีเป้าที่เราต้องการเนี่ยก็พึ่งเรื่องของ aim ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับตัวละครนี้เนี่ยก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงมากๆเลย ยิ่งได้เล่นกับลูน่าสโนว์นะครับที่ทำให้ได้ปลาหมึกน้ำแข็งมาเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันทำให้ตัวนี้ครับเก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย ถ้าเกิดว่าอยากให้ตัวละครตัวไหนเนี่ยเป็นตัวต่อไปก็พิมพ์ไว้ใต้เมนได้เลยครับ ตอนนี้ก็มีคิวเลี้ยงไว้แล้วครับ มี Storm ครับ มี Star Lord นะครับที่จะมาในเร็วนี้ ก็ขอบคุณรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เราเจอคลิปหน้า